บลโคกครามท่านวัฒนากรคำพันธ์ท่านรักษาราชการประจำจังหวัดประจำเทพรัตนราชสุดาประจำปี 2567 ในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งที่ 18
ความภาคภูมิใจ วันนี้ก็ยังเก็บไว้ที่วัดทุ่งอุทุมพรนะครับ
ที่นั่นนะครับ ซึ่งเรือโบราณเหล่านี้ก็ยังอยู่ในอำเภอบางปลาม้าอยู่นะครับ แล้วก็สืบเนื่องมา
เรือครั้งนั้นเนี่ยมีการแข่งขัน เรือยาวในการแข่งขันครั้งนั้นนับว่าเป็นชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็น
เป็นแรงบันดาลใจ ก็เป็นพิธีเปิดอันดับสุดท้ายครั้งที่3นะครับ ที่ว่าอันที่3ที่เราจะเปิดแสดงให้ดู
และความร่วมมือมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้จำนวนมากนะครับ ในส่วนของการ
55 ฝีพาย 10 ลำ เรือ 30 ฝีพาย
ครับเรียนท่านรอง เชษฐาขาวประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้ร่วมแรงร่วมใจ ได้ร่วมกันประชุมกันมาหลายครั้ง
วรรณคดีขึ้นคือ เอาแล้ว 60 เมตรสุดท้ายเอาแล้วเฮโลสารพามาเทจุฬาลักษณ์หนีไม่ออกจะบอกให้ว่าแล้วเรือดีบอกว่าเป็นต้องกำไล่บทไล่นี่ไล่แข่งยี่ตีเสมอเทพจุฬาลักษณ์หนีเข้า เส้นชัย นี่แหละครับแชมป์ประเทศไทยปีล่าสุดเทพจุฬาลักษณ์ล่องน้ำ